ตอนนี้ก็เป็นช่วงพักครึ่งเวลาแรกนะครับ ปลาลูกคอก เอฟ ซี ของเรานะฮะกับทีมงานนะดูใบหน้า ค่อนข้างที่จะเศร้าหมองนะฮะวันนี้นะครับ รู้สึกว่ากองเชียร์จะน้อยนะฮะรู้สึกว่าจะโดนข่มขู่เยอะนะฮะเนื่องจากว่าอาจจะเป็น สาเหตุหลักๆนะวสี่สิบใช่ส่วนใหญ่นะ สมาชิกของเรา นี่ก็มีกองเชียร์ให้กำลังใจนะครับกองเชียร์นะ ให้กำลังใจไม่รู้ให้กำลังใจใครแล้วตอนนี้
วิดีโอวิดีโอ
ไอ้ภาคดิภาคดิ
อ่ะ
นะครับตอนนี้นะครับ เออภาคดิ ตีเข่าไปน้ำเงินยัดศอกยัดศอก ซูมหน่อยซูมหน่อยซูม
ทำไม่เป็นนะ หมุนนี่เหรอ
เฮ้ยไอ้นี่ไม่
นานเท่าไหร่
เจ็ดชั่วโมง แล้วแล้วแต่เป็นบริการ